เราเพิ่งออกมาจากโรงหนังนะครับ เขาปิดแล้วแต่เราจะกลับทางไหนกัน
นี่แหละ
มาดูนะครับ นี่คือผู้เชี่ยวชาญในการมาชมหนังใน
รอบดึก
รอบดึกนะครับ
เขาเคยติดมาแล้ว
เพราะเขาเคยติดที่นี่มาแล้ว เอาทำไมเราจะมีทางออกไหมนี่ นี่ไหม
เตือนไฟ
นี่ไงหมายเลขสองลงหนึ่ง <laughs>
เกือบไปพูดแล้ว
เอ
เกือบลงเกือบลงรอบสองแล้ว
อ นี่คือทางออกที่เราต้องออก ใครมาดูหนังดูหนังกลางคืน รอบดึกๆนะครับ ต้องรู้จักทางหนีไฟ แล้วเราจะไปทางไหนนะครับ มันมา
เอ๊ะ
มันมาสอดใส่
มองจอดรถนี่แหละ
โอ้ สอดลงรถพอดี นั่นไง โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลย โอเค ไปกลับ หาอะไรกินกัน
สามทุ่มไปแล้วนี่